นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมที่สอง การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อสร้างนวัตกรสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด VUCA World ด้วย Active Learning Design Thinking ตามหลักศาสตร์พระราชา ของสำนักงานเทศบาลเมืองชลบุรี โดยในครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงแรมรัตนชนจังหวัดชลบุรี โดยการอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหาร พนักงานครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา มีความรู้ทักษะกระบวนการ ในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆอย่างหลากหลาย เพื่อส่งเสริมพัฒนาความรู้ และทักษะการพัฒนาตนเองของผู้บริหาร พนักงานครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น และได้มีโอกาสศึกษาแหล่งเรียนรู้ และแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอน โดยการฝึกอบรมในครั้งนี้ได้กำหนดการฝึกอบรมระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเป้าหมายผู้เข้ารับการอบรม ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา พนักงานครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน